สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สาริกานะครับผมพามาดูนะครับที่ดินแบ่งขายนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับสามแยกสาริกานะครับขับรถเข้ามานะครับทางจะไปน้ำตกสาริกาเพียงแค่200 เมตรนะครับคุณจะเห็นที่ดินแบบสวยขนาดนี้นะครับในบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่ท้ายแปลงนะครับด้านหลังนี่นะครับก็ติดกับอุทยานนะครับเป็นอุทยานเขาใหญ่นะครับตรงนี้เรียกว่าเขาลูกช้างนะครับก็จะมีป่าแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นภูเขานะครับแล้วด้านหน้านะครับก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับเห็นไหมครับผมพามาดูครับ ด้านหน้าครับเป็นถนนลาดยางที่มีรถสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับถนนเส้นนี้นะครับเชื่อมไปถึงสาริกานะครับน้ำตกสาริกาขับรถเพียงแค่3 กิโลถึงน้ำตกสาริกาเลยนะครับขับรถเข้ามานิดเดียวทีนี้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ย8ไร่นะครับในพื้นที่8ไร่เนี่ยเราจัดสรรนะครับแบ่งขายนะครับในราคาที่ถูกแสนถูกนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับที่มากกว่านั้นนะครับผมอยากให้ดูนะครับวันนี้นะครับวิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้ในนครนายกเลยนะครับผมพามาดูนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ดูหินแต่ละก้อนสิครับ ใหญ่มากฮะดูฮะนี่ครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศช่วงท้ายแปลงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อยากให้เห็นนะครับแบบนี้ครับ วิวของภูเขานะครับเทือกเขาใหญ่ที่เห็นแบบ360องศาเลยนะครับเห็นไหมครับนู่นครับเห็นไปทั้งหมดเลยที่นี่เป็นพื้นที่สูงนะครับด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับอยู่ในเขตชุมชนขับรถจากสามแยกไฟแดงเข้ามาแค่200 เมตรก็ถึงนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับแล้วที่สำคัญครับที่นี่นะครับมีขนาด200ตารางวานะครับแล้วก็1ไร่ท่านใดที่ชอบแปลงใหญ่ๆนะครับแนะนำให้เข้ามาดูก่อนนะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ติดกับวัดถ้ำสาริกานะครับตรงนี้นะครับใครที่ชอบสายบุญทำบุญนะครับก็สามารถไปวัดได้สะดวกสบายนะครับแต่ที่นี่นะครับผมพามาดูนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ของเขาหินนะครับที่เราเห็นอยู่ใกล้ๆนี่ก็เป็นเขาหินขนาดใหญ่นะครับทำเลที่นี่ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆนะครับด้านหลังเป็นเขาด้านหน้าเป็นที่สำหรับสัญจรผ่านไปผ่านมาไม่เปลี่ยวนะครับ อากาศดีนะครับที่นี่เพราะว่าส่วนใหญ่ต้นไม้เนี่ยล้อมรอบเลยเห็นไหมครับ ผมมายืนตรงนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าชอบมากนะครับเพราะเห็นวิวเขาแบบชัดเจนเลยนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงอากาศหนาวนะครับก็จะมีเมฆมีหมอกนะครับเป็นธรรมดานะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องไปไกลถึงเขาใหญ่เลยที่ครับนครที่นี่สาริกานครนายกเราครับอากาศดีอากาศสดชื่นนะครับหายใจได้เต็มปอดพักผ่อนนะครับง่ายครับจากตรงนี้นะครับไปเขื่อนขุนด่านปราการชลก็ประมาณ4 กิโลนะครับน้ำตกสาริกาวังตะไคร้นางรองนะครับคลองมะเดื่อก็อยู่ใกล้ๆนะครับที่นี่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวในแหล่งชุมชนอยู่แล้วครับที่ดินเราก็แบ่งเป็นขนาด200ตารางวาถ้าใครชอบแปลงเล็กนะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ ราคาเบาๆนะครับถ้าชอบติดถนนด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับซื้อง่ายขายคล่องทำมาค้าขายได้ด้านหน้าเรามี200ตารางวาสวยมากๆครับถนนใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับที่มีรถสัญจรผ่านไปผ่านมาแต่ถ้าใครที่ชอบปลูกบ้านนะครับบรรยากาศเนินเขาแบบนี้ เห็นวิวเขาแบบเต็มๆแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่แบบสงบสบายแบบนี้ ผมแนะนำให้รีบเข้ามาดูนะครับ วันนี้นะครับสาริกาของเรานะครับ พร้อมที่จะให้ลูกค้านะครับ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ใครมีงบน้อยต้องการพื้นที่เล็กปลูกบ้านบนเนินเขา 200 ตารางวา ใครที่ต้องการพื้นที่ใหญ่ๆ ด้านหลังนี้นะครับ เข้ามาดูได้นะครับ พื้นที่ขนาด 2 ไร่ วันนี้นะครับผมพามาดูนะครับมีบรรยากาศช่วงเช้าแบบนี้นะครับ หาได้ยากมากๆนะครับ ที่ดินแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับ 088 ครับ 145 1155 ครับ รีบโทรมาสอบถามนะครับ วันนี้นะครับผังเราออกแล้ว ราคาออกแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ ช้านะครับ หมดนะครับที่นี่ครับ สวยขนาดนี้วิวเขาเต็มๆแบบนี้ที่นี่ที่เดียวครับสาริกาครับ สวัสดีครับ